ขั้นตอนแรกกดเข้าแอปพลิเคชัน และต่อมาก็สแกน ข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปครับ สแกนข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปก็ข้อมูลที่มันมันก็อยู่ที่การจัดการ process มันก็สำเร็จเรียบร้อย ต่อมาก็สแกนวัดอุณหภูมิ ตรวจจับข้อตรวจจับอุณหภูมิ มันก็ขึ้นเปอร์เซ็นต์ที่ความร้อนมีอยู่ในเครื่องครับ สำเร็จครับ ต่อมา สแกนล้างข้อมูล ไฟล์ต่างๆทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่องครับ ข้อดีของแอปพลิเคชันตัวนี้ ช่วยสแกนไฟล์ขยะต่างๆที่ไม่จำเป็นออกจากโทรศัพท์ และมันสามารถทำหน้าที่ตรวจจับความร้อนหรืออุณหภูมิของเครื่องได้ ข้อเสียติดตั้งแอป เข้าไปแล้วแทนที่จะทำให้เครื่องไวขึ้นกลับทำให้เครื่องหน่วง เครื่องช้า เครื่องอืด เปิดอะไรก็ไม่ได้ ติดติดขัดขัด มันสามารถทำแค่ เป็นแค่บางแอปเท่านั้นครับ